วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับ บอลลีกก็เริ่มทยอยกลับมาเตะแล้วนะฮะ แต่ว่าเป็นลีกเล็กๆล่างๆนะฮะ วันนี้ก็ยากพอสมควรท่านผู้ชม แต่เราจะผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะฮะ เราจะผ่านการทำกำไรจากฟุตบอลไปด้วยกันนะครับ วันนี้ป๋าก็มีมาฝาก สี่ ตัว สี่ คู่เหมือนเดิมท่านผู้ชม วันนี้จะเป็นยังไงต้องดูให้จบคลิปนะฮะ วันนี้เด็ดแน่นอนนะครับ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋าโหมกวิเคราะห์บอลกับเทคนิคบอลสกอร์สูง และเทคนิคบอลต่อบอลรองนะครับ วันนี้ก็มีมาฝาก สี่ ตัวเช่นเคยท่านผู้ชม แต่ก่อนที่จะไปดูทีเด็ดดูเทคนิคกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลเมื่อวานหน่อยแล้วกันนะฮะ สำหรับเมื่อวานก็ต้องบอกว่ามีกำไรก็พอตัวเหมือนกันท่านผู้ชมนะฮะ ตัวแรกนะครับบาเลนเซียนะครับเจอกับเอแซดักมานะฮะคู่นี้นะครับป๋าให้สูงไปที่ สาม ลูกจบ สามหนึ่ง กินเต็มครับ ตัวที่สองนะครับจามเชดปูนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี กัวคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม จบ สองสอง กินเต็มครับ แล้วก็คู่ที่สามนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจอกับลิเวอร์พูลนะครับโอ้คู่นี้ป๋าประทับใจมากเลยนะฮะแมนซิตี้นะครับเอาชนะลิเวอร์พูลบอลถ้วยได้แล้วนะครับ แมนซิตี้เอาชนะไป สามสอง ท่านผู้ชมป๋าให้ต่อครึ่งลูกคู่นี้ก็กินเต็มครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะฮะโมไลเลนเซ่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาโลกานะท่านผู้ชมนะคู่นี้ป๋าให้ต่อโมไลเลนเซ่นะครับใน rate ราคาปอปอคู่นี้โมไลเลนเซ่แพ้ สองหนึ่ง ก็ตาย สรุปนะครับ กินเต็ม สาม ตัวตาย หนึ่ง ตัวแต่คู่โมไลเลนเซ่ที่ป๋าบอกนั้นถ้าใครจำได้นะเมื่อวานนะครับป๋าบอกว่าโมไลเลนเซ่เนี่ยราคาแบบเนี้ยมีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงแต่ป๋าไม่ให้หน้า YouTube หรอกนะครับป๋าจะให้ในเพจของป๋านะฮะนี่ฮะ หวานเจี๊ยบท่านผู้ชมไหม เห็นไหมฮะ อันนี้ป๋าให้ในเพจนะครับใครอยากติดตามทีเด็ดบอลอีกในเพจนะฮะก็ตามไปที่ ป๋าโหมกทีเด็ดบอล วี ไอ พี นะครับนี่คือเพจป๋านะฮะ ผ่านเพจไปแล้วนะครับมาดูกลุ่มกันหน่อยนะ กลุ่มป๋านะฮะ อือหือดูดิฮะ เจ็บปวดรวดร้าวท่านผู้ชม กินเต็มสามตัวนะครับแล้วก็หารสามตัวเท่ากับเมื่อคืนเนี่ยนะครับป๋าให้แมนซิตี้ไปสามหน้าเลยสูงแรกลูกควบลูกครึ่งนะฮะสูงเต็มสามลูกแล้วก็ต่อแมนซิตี้ครึ่งลูกโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยนะฮะแมนซิตี้นะฮะ นี่ก็เป็นผลงานในเพจ วี ไอ พี ป๋าแล้วก็หน้า YouTube แล้วก็ทีเด็ด ในกลุ่ม วี ไอ พี ของป๋านะครับใครสนใจที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มมาทำกำไรกับป๋าในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็ add ไลน์มาที่ แอท หนึ่ง สี่ แปด เอส เค โอ ซี เอฟ นะครับหรือใครที่ไม่สะดวกไม่ถนัดพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ นะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับเหมือนเดิมนะครับวันนี้เนี่ยนะครับป๋าก็ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋าหน่อยแล้วกันนะนะฮะใครที่ ตามป๋าแล้วมีกำไรนะครับใครที่มาฟังป๋าแล้วชอบในการวิเคราะห์บอลของป๋านะครับใครที่มาตามมาฟังป๋าแล้วมีประโยชน์ต่อการต่อยอดทำกำไรของท่านเนี่ยป๋าก็อยากจะขอรบกวนช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจป๋าหน่อยแล้วกันนะครับหนึ่งคอมเมนต์นะครับต่อหนึ่งท่านเท่านั้นเองนะช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ป๋าหน่อยเนาะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันอ้าววันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า จะมีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนนะครับสี่ตัววันนี้ไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกตัวแรกนะครับเป็นศึกเบลเยียมโปรลีกนะฮะคู่นี้เลยท่านผู้ชมระหว่างเมเชเลนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอ่อ เซอร์คบุ๊กส์นะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณตีสองครึ่งนะฮะ rate ราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับยังไม่ไหลขึ้นนะฮะก็ยังอยู่ที่ราคาเสมอเหมือนเดิมท่านผู้ชมยกราคาเสมอให้เป็นราคาหลักนะฮะส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับก็ยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะฮะยกราคาสองลูกครึ่งควบสามให้เป็นราคาหลักราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้เลยท่านผู้ชมนะฮะ คู่นี้นะครับ ป๋าจะมาแนะนำนะครับวิธีการเขาเรียกว่าเทคนิคเข้าเมืองตาหลิ่วนะฮะต้องหลิ่วตาตามท่านผู้ชมนะฮะดูคู่นี้นะครับศึกเบลเยียมโปรลีกเนี่ยมีสามตัวใช่ไหมท่านผู้ชม สามตัวตัวแรกเนี่ยราคาเสมอนะครับสูงต่ำอยู่ในเรทสองลูกครึ่ง ตัวที่สองนะฮะราคาหนึ่งลูกนะฮะสูงต่ำอยู่ในเรทสองลูกครึ่งควบสาม แล้วก็ตัวที่เราวิเคราะห์เนี่ยนะครับอยู่ในเรทราคาเสมอนะฮะ สูงต่ำสองลูกครึ่งควบสาม แบบเนี้ยดูออกไหมฮะว่าตัวไหนเนี่ยสัดส่วนมันสวยที่สุด แน่นอนนะก็ต้องเป็นตัวตรงกลางท่านผู้ชมนะเพราะว่า ในเรทราคาเสมอเนี่ยนะครับที่จริงเนี่ยในศึกเบลเยียมโปรลีกเนี่ยจะอยู่ในเรทสองลูกควบสองลูกครึ่ง ถึงสองลูกครึ่งประมาณนั้นนะครับแต่คู่เนี้ยนะครับในเรทราคาเสมอแล้วสูงนะครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์ท่านผู้ชม ราคาแบบนี้นะครับมีแนวโน้มมีโอกาสที่คู่นี้เนี่ยนะครับ จะจบ กันเกินสามเม็ดแล้วก็เป็นบอลสกอร์สูงที่มีโอกาสกินเดิมพันนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คือคู่เนี้ยมันมีราคาเดียวท่านผู้ชมนะ มีแฮนดิแคปราคาเสมอราคาเดียวสูงต่ำนะครับสองลูกครึ่งควบสามราคาเดียวนะฮะแล้วก็ราคาของสูงต่ำนะครับจ่ายนะครับ น้ำดำน้ำแดงนะสลับกันน้ำดำน้ำแดงนะแล้วก็จ่ายให้สูงเนี่ยน้ำดำน้ำดำแปดแปดนะฮะ มันจะมีอยู่ สองน้ำดำนะครับสูงที่มีโอกาสกินเดิมพันจากบอลสกอร์สูงมี สูงน้ำดำ ศูนย์จุดแปดแปด แล้วก็สูงน้ำดำ ศูนย์จุดเก้าเก้า ท่านผู้ชมเลขเบิ้ลนะ นะฮะ แบบนี้เนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลสกอร์สูงจะกินเดิมพันคู่นี้ท่านผู้ชมดังนั้นคู่นี้นะครับคู่แรกนะครับป๋าให้สูงไปที่สองลูกครึ่งควบสามครับจัดไปฮะตัวแรกครับ มาต่อกันด้วยคู่ที่สองตัวที่สองนะครับเป็นศึกสก็อตแลนด์ พรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างลอสเคาน์ตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกลาสโกว์เรนเจอร์นะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณตีสองครึ่งนะฮะท่านผู้ชม rate ราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ เรนเจอร์นะฮะต่อลูกครึ่งนะฮะยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะฮะยังแข็งอยู่ที่ลูกครึ่งเป็นราคาหลักนะครับแล้วก็สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่สามลูกนะฮะยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะฮะยังแข็งอยู่ที่สามลูกเป็นราคาหลักเหมือนกันท่านผู้ชมราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคคู่นี้กันครับมาเริ่มที่การเทียบสัดส่วนบอลก่อนเลยท่านผู้ชมฮันดิแคปราคาหลักนะครับอยู่ที่ราคาลูกครึ่ง สูงต่ำราคาหลักอยู่ที่ราคาสามลูกต้องบอกว่าสัดส่วนบอลแบบเนี้ยนะฮะถือว่าเป็นสัดส่วนบอลที่ พอดีเกณฑ์นะไม่มากไม่น้อยเลยนะฮะสำหรับคู่นี้นะครับถ้า ต่อลูกครึ่งแล้วสูงต่ำน้อยกว่านี้นะครับเล่นบอลรองเล่นบอลต่ำ ถ้าต่อลูกครึ่งแล้วสูงต่ำนะครับมากกว่านี้นะฮะเล่นบอลต่อเล่นบอลสูง แต่คู่เนี้ยในเมื่อมันเป็นสัดส่วนที่พอดีนะฮะเรายังมองไม่ออกว่าควรจะไปบอลต่อหรือบอลรองเราต้องไปเจาะราคาน้ำนะครับก็คือเจาะราคาน้ำหนึ่งคูณสองตรงนี้นะฮะ เจาะราคาน้ำหนึ่งคูณสองตรงนี้ท่านผู้ชมนะ โอเควันนี้นะครับเดี๋ยวป๋าจะเปิดให้ดูเลยแล้วกันว่าวิธีการของป๋าเนี่ยนะครับอันนี้เป็นตำราป๋านะ อันนี้เป็นตำราของป๋านะครับป๋าให้คนที่เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของป๋านะครับป๋ามีประมาณ เจ็ดแปด ตำรานะในการดูบอลต่อบอลรองบอลสูงบอลต่ำนะครับป๋าจะให้คนที่เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของป๋าดังนั้นเนี่ยใครอยากได้สูตรได้ตำราของป๋านะครับก็ต้องเข้ามาเป็นสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับป๋าก่อนนะทักไลน์ป๋ามาสอบถามวิธีการเข้ากลุ่มได้เลยนะฮะโอเคท่านผู้ชมมาเทียบกันเลยนะ อ่ะนี่นะฮะเรทราคาลูกครึ่งนะฮะ ลูกครึ่งนะครับเดี๋ยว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 เขียนเลขนี้ก่อนนะฮะ หนึ่งนะฮะคือเจ้าบ้าน เจ้าบ้านจ่ายน้ำแพงๆอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเป็นบอลรองท่านผู้ชมนะฮะ สองนะครับคือเอ่อทีมเยือนทีมเยือนจ่ายน้ำน้อยๆแบบนี้เนี่ยก็ต้องเป็นบอลต่อท่านผู้ชมส่วนราคาสุดท้ายคือราคาเสมอนะฮะ หนึ่งนะครับเอาบอลต่อกันแล้วกันเนาะอันนี้จะสลับกันนะฮะอันนี้อันนี้แล้วแต่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านหรือทีมเยือนนะครับแต่ในตำราป๋าเนี่ยป๋าเขียนไว้ให้อย่างนี้นะฮะเป็นหลักแล้วกันจะได้ไม่งงนะฮะ หนึ่งนะครับหนึ่งคือตรงหนึ่งคือนี่นะฮะ หนึ่งในตำราคือสองในหน้านี้นะ คือบอลต่อนะฮะบอลต่อนะครับ ต้องจ่ายไม่เกิน หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับถึงบอลต่อจะมีโอกาสกินเดิมพันในเรทราคาลูกครึ่งถ้าบอลต่อจ่ายเกิน หนึ่งจุดสามศูนย์ ขึ้นไปนะครับก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลรองจะมีโอกาสกินเดิมพันนะฮะคู่นี้นะครับบอลต่อจ่ายมาที่ หนึ่งจุดสองสาม นะครับไม่เกินเกณฑ์ก็มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลต่อกินเดิมพันละหนึ่งท่านผู้ชม สองนะฮะก็คือข้างบนนะ สองในนี้นะสองในตำราคือหนึ่งข้างบนนี้นะ บอลรองนะครับบอลรองในเรทราคาลูกครึ่งต้องจ่ายไม่เกิน ห้าจุดแปดศูนย์ท่านผู้ชมไหม ห้าจุดแปดศูนย์ นะฮะ ถึงบอลรองจะมีโอกาสพลิกชนะบอลต่อในเรทราคาลูกครึ่งแล้วก็บอลรองเนี่ยจะมีโอกาสกินเดิมพันจากบอลต่อในเรทราคาลูกครึ่งนะครับถ้าบอลรองจ่ายเกิน ห้าจุดแปดศูนย์ ขึ้นไปเนี่ยมีแนวโน้มที่บอลต่อนะครับจะกินเดิมพันจากบอลรองในเรทราคาลูกครึ่งท่านผู้ชมคู่นี้นะครับบอลรองจ่ายมาที่ เจ็ดจุดแปดศูนย์ ก็ถือว่าเกินเกณฑ์พอสมควรเลยดังนั้นเนี่ยก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลต่อนะฮะจะกินเดิมพันท่านผู้ชม แล้วก็ราคาเสมอนะครับราคาเสมอในเรทลูกครึ่งนะฮะเปิดมาที่ สี่จุดแปดศูนย์ ถ้าน้อยกว่า สี่จุดแปดศูนย์ นะครับในเรทราคาครึ่งลูกเนี่ยมีแนวโน้มที่จะจบเสมอแล้วก็มีแนวโน้มที่บอลรองจะกินเดิมพันนะครับแต่ถ้ามากกว่า สี่จุดแปดศูนย์ ขึ้นไปเนี่ยมีแนวโน้มที่บอลต่อนะครับจะเข้าวินกินเดิมพันใสๆเลยท่านผู้ชมแต่คู่นี้นะครับในเรทราคาเสมอมันก็เปิดมาที่ สี่จุดแปดศูนย์ ถือว่าเป็นราคากลางๆนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับมีลุ้นระหว่าง บอลรองและบอลต่อในการกินเดิมพันแต่ป๋ามองว่าคู่นี้เนี่ยนะครับ ทั้งเรื่องของเดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน ทั้งเรื่องของ สัดส่วนบอลแล้วก็เรื่องของ ราคาหนึ่งคูณสองเนี่ยนะครับมีแนวโน้มไปทางบอลต่อกินเดิมพันมากกว่าดังนั้นคู่นี้นะครับ ป๋ามองแล้วว่าแนวโน้มที่จะมีโอกาสกินเดิมพันในคู่นี้ป๋ามองว่าเป็นทีมเยือนนะบอลต่ออย่างกลาสโกเรนเจอร์นะฮะ ต่อลูกครึ่งเนี่ยมีโอกาสยิงขาดถึงสองเม็ดแต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นบอลสกอร์สูงหรือเปล่าดังนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้ต่อนะครับกลาสโกเรนเจอร์นะฮะหรือว่าเรนเจอร์ เอฟ ซี นะครับในเรทราคาลูกครึ่งครับจัดไปฮะนี่คือตัวที่สองนะครับ มาต่อกันด้วยตัวที่สามคู่ที่สามนะครับเป็นศึกสกอตแลนด์แชมเปี้ยนชิพนะฮะ คู่นี้เลยฮะระหว่าง ไอ United นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดันดีนะฮะคู่นี้เตะเวลาประมาณตีสองสี่สิบห้าท่านผู้ชมนะฮะ คู่นี้นะครับป๋าก็จะมาแนะนำนะครับ เทคนิคเข้าเมืองตาหลิ่วตั้งหลิ่วตาตามแล้วก็วิธีการดูสัดส่วนบอลนะฮะจากการเล่นบอลสกอร์สูงท่านผู้ชมบอกงี้เลยว่าเล่นบอลสกอร์สูงคู่นี้นะฮะแต่มาดูว่าจะดูอย่างไรถึงรู้ว่าคู่นี้มีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงมาดูกันเลยจำราคานี้ไว้นะคู่ที่เราจะวิเคราะห์เนี่ยคือแฮนดิแคปราคาเสมอสูงต่ำอยู่ที่ราคาสองลูกครึ่งควบสามนะราคานี้อยู่แล้วนะฮะ เอ่อเปิดมาราคาเสมอนะครับสูงต่ำก็เปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงทั้งคู่ท่านผู้ชมจำราคานี้ไว้นะฮะ เราไล่ดูในนี้มีประมาณห้าคู่ ไล่ดูแต่คู่แรกเลยนะฮะคู่แรกราคาปปนะครับสูงต่ำสองลูกครึ่งควบสาม คู่ที่สองนะฮะราคาเสมอนะครับ สูงต่ำสองลูกครึ่ง คู่ที่สามนะครับ ราคาครึ่งลูกสูงต่ำสองลูกครึ่งคู่ที่สี่นะฮะของเรานะครับราคาเสมอสูงต่ำสองลูกครึ่งควบสามคู่ที่ห้าราคาปปสูงต่ำสองลูกควบสองลูกครึ่ง ดังนั้นเนี่ยถ้ามองจากราคาตรงนี้รู้ไหมว่า ตัวไหนเนี่ยที่ราคาสวยที่สุด แน่นอนฮะตัวที่เราเลือกจะวิเคราะห์เนี่ยคือตัวที่ราคาสวยที่สุดนะครับนี่ก็คือเทคนิควิธีการเข้าเมืองตาหลิ่วตั้งหลิ่วตาตามเราต้องดูว่าคู่อื่นเนี่ยแฮนดิแคปเนี่ยมันเปิดมาราคาเท่าไหร่สูงต่ำอยู่ที่เท่าไหร่แล้วคู่ที่เราวิเคราะห์เนี่ยแฮนดิแคปเปิดมาเท่าไหร่สูงต่ำอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าเจอสัดส่วนบอลแบบเนี้ยควรจะไปบอลต่อหรือบอลรองบอลสูงหรือบอลต่ำเนี่ยเราต้องรู้ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม ดังนั้นคู่เนี้ยนะครับแน่นอนแหละนะฮะ สัดส่วนบอลสวยที่สุดนะครับเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะฮะ ก็แน่นอนว่าต้องมีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันแน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ราคาหลักนะครับก็คือมีราคาเดียวเนาะสองลูกครึ่งควบสามนะครับจ่ายน้ำดำทั้งคู่ทั้งสูงทั้งต่ำนะฮะแล้วก็ จ่ายให้สูงนะครับมากกว่าต่ำ แบบนี้นะครับก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะน้ำแบบนี้นะฮะเรียกว่า น้ำดำคู่นะฮะแล้วก็จ่ายให้สูงมากกว่าต่ำท่านผู้ชมราคาแบบนี้มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงนะก็อย่าลืมแล้วกันนะฮะวิธีการเข้าเมืองตาหลิ่วตั้งหลิ่วตาตามเนี่ยต้องดูนะฮะว่าในแต่ละลีกนั้นเนี่ยนะครับสูงต่ำเนี่ย มันอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ดังนั้นเนี่ยคู่เนี่ยมันเป็นสัดส่วนที่สวยที่สุดก็มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงต้องบอกงี้ว่า ทุกตัวทุกเทคนิคที่ป๋านำเสนอหรือว่าป๋าแนะนำไปเนี่ยมันอาจจะไม่เข้าทุกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมนะแต่เทคนิคของป๋านะครับ เข้ามากกว่าตายได้มากกว่าเสียนะครับนั่นนี่คือเทคนิคของป๋าเลยแล้วก็เป็นสโลแกนเดียวกับในกลุ่ม วี พี ป๋าเลยนะฮะเข้ามาอยู่กับป๋าในกลุ่ม วี พี เอ่อเข้ามาอยู่กับป๋าในกลุ่ม วี พี แล้วเนี่ยหรือรับเทคนิคของป๋าไปแล้วเนี่ยนะครับต้องเข้ามากกว่าตายต้องได้มากกว่าเสียนะฮะนี่คือวิธีของนักลงทุนท่านผู้ชม ดังนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้สูงไปที่สองลูกครึ่งควบสามครับจัดไปฮะตัวที่สามฮะ มาถึงตัวสุดท้ายคู่สุดท้ายนะครับตัวที่สี่นะครับเป็นศึกโปรตุเกส ดิวิชั่นสองนะครับระหว่างเฟเรนเซ่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทอนเดล่านะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณตีสี่สิบห้าท่านผู้ชมนะฮะ เรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ราคาอ่า ปปนะครับยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะครับยังนิ่งอยู่ที่ราคาปปยกราคาปปให้เป็นราคาหลักนะฮะส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะฮะก็ยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงเช่นกันนะครับก็ยังอยู่ราคาหลักอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งท่านผู้ชมนะฮะ โอเคคู่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะไปบอลต่อหรือบอลรองคู่นี้นะครับป๋าจะเล่นไปที่หน้าบอลนะมาดูว่าในเรทราคาปปเนี่ยวิธีการดูบอลต่อบอลรองต้องดูอย่างไรนะฮะมาดูกันเริ่มที่สัดส่วนบอลก่อนเลยท่านผู้ชม ฮันดิแคปราคาหลักนะครับอยู่ที่ราคาปปสูงต่ำราคาหลักอยู่ที่ราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งนะฮะ สัดส่วนบอลแบบนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าสำหรับ โปรตุเกส ดิวิชั่นสองเนี่ยเป็นสัดส่วนบอลที่พอดีเลยนะสำหรับราคาปปและสูงต่ำอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งเนี่ยไม่มากไม่น้อยท่านผู้ชมน้อยกว่านี้เล่นบอลรองเล่นบอลต่ำมากกว่านี้เล่นบอลต่อเล่นบอลสูงท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าราคามันพอดีอย่างนี้เนี่ยนะครับ เราต้องมาเจาะราคาหนึ่งคูณสองเหมือนเดิมท่านผู้ชมนะฮะมาดูกันครับว่า วิธีการดูราคาปปเนี่ยนะครับ จากการอ่านน้ำการเจาะราคาน้ำหนึ่งคูณสองราคาจ่ายแพ้ชนะหน้าบอลเนี่ยดูกันอย่างไรนะครับมาดูกัน หนึ่งตรงนี้นะครับ คือบอลต่อเจ้าบ้านนะครับสองคือบอลรองทีมเยือนสามคือตัวคูณคือราคาเสมอนะครับในเรทราคาปปนะครับ บอลต่อนะฮะ ต้องจ่ายไม่เกิน สองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับถึงบอลต่อจะมีโอกาสกินเดิมพันในเรทราคาปปท่านผู้ชม ถ้า บอลต่อจ่ายมากกว่า สองจุดหนึ่งศูนย์ ขึ้นไปเนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะแพ้ด้วยนะบอลต่อนะในราคาปปนะมีแนวโน้มมีโอกาสจะแพ้นะฮะแล้วก็เสมอนะครับแล้วก็อาจจะเสียเดิมพันให้บอลรองไปนะฮะแต่ถ้าราคาปปแล้ว บอลต่อนะครับ จ่ายน้อยกว่า สองจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยนะครับมีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลต่อเนี่ยจะกินเดิมพันอย่างมากเลยท่านผู้ชมคู่นี้นะครับบอลต่อจ่ายมาที่ สองจุดศูนย์หนึ่ง นะฮะก็ถือว่าไม่เกินเกณฑ์นะครับก็มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลต่อกินเดิมพันนะฮะท่านผู้ชม อ่ะต่อมานะครับราคาบอลรองนะครับราคาบอลรองในเรทราคาปปเนี่ยต้องจ่ายไม่เกิน สองจุดแปดห้า นะครับถึงบอลรองจะมีโอกาสพลิกชนะบอลต่อในเรทราคาปปแล้วก็มีโอกาสกินเดิมพันนะฮะจากบอลต่อในเรทราคาปปนะครับ ถ้าบอลรองนะครับจ่ายมากกว่า สองจุดแปดห้า ขึ้นไปเนี่ยมีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลต่อนะครับ จะเข้าวินกินเดิมพันท่านผู้ชมคู่นี้บอลรองจ่ายมาที่ สามจุดหนึ่งศูนย์ นะฮะ ดังนั้นเนี่ยนะครับคู่นี้ มีแนวโน้มมีโอกาสที่ บอลต่อนะฮะจะกินเดิมพันมากกว่าบอลรองท่านผู้ชม แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับราคาเสมอนะฮะ ราคาเสมอในเรทราคาปอปอต้องบอกว่าอันเนี้ย ดูง่ายเลยท่านผู้ชมถ้าราคาเสมอนะครับน้อยกว่า สองจุดเก้าศูนย์ เนี่ยแน่นอนเลยนะฮะอาจจะไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะฮะหรืออาจจะจบเสมอท่านผู้ชมอาจจะเป็นบอลรองที่มีโอกาสกินเดิมพันแต่ถ้า บอล เอ่อแต่ถ้าราคาเสมอนะครับ ในเรทราคาปอปอเนี่ย จ่ายมากกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปเนี่ยมีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลต่อนะฮะจะเข้าวินกินเดิมพันใสๆเลยท่านผู้ชมนะครับ ดังนั้นคู่นี้นะฮะ ราคาเสมอจ่ายมาที่ สามจุดศูนย์ห้า ก็ถือว่าเกินเกณฑ์นะฮะแล้วก็มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลต่อกินเดิมพันนะฮะดังนั้นชัดเจนว่าหนึ่งคูณสอง สามราคาเนี้ยนะครับมีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลต่อกินเดิมพันหมดเลยท่านผู้ชมดังนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้ต่อเฟยเรนเซ่นะครับ ในเรทราคาปอปอครับจัดไปฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวตามไปดูสรุปทีเด็ดท้ายคลิปด้วยนะครับไปดูกันเลยครับ ก่อนที่จะมาสรุปทีเด็ดท้ายคลิปวันนี้นะครับก็อยากจะฝากนิดนึงนะครับใครที่สนใจนะครับอยากได้สูตรได้ตำรานะครับของป๋าในการวิเคราะห์บอลต่อบอลรองบอลสูงบอลต่ำเนี่ยก็ต้องเข้ามาเป็นสมาชิกเป็นครอบครัวเดียวกันกับป๋าในกลุ่ม วี ไอ พี ก่อนนะฮะถึงป๋าจะส่งให้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มป๋านะครับก็สอบถามวิธีการเข้ากลุ่มได้นะครับไม่เสียอะไรสักอย่างเสียอย่างเดียวคือเสียเวลาแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะในการทำตามกติกาของป๋านอกนั้นเนี่ยนะครับท่านจะได้ความรู้ได้แนวทางในการทำกำไรต่อยอดการทำกำไรจากฟุตบอลมากมายเลยนะฮะก็ใครที่ยังไม่เคยทักป๋ามาหรือว่าเคยเข้ากลุ่มแล้วนะครับแล้วออกไปแล้วนะครับก็ลองกลับเข้ามาอยู่กลุ่มใหม่ได้ตอนนี้ป๋าสร้างกลุ่มใหม่นะครับก็มีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยท่านนะฮะอยู่ในกลุ่มนะเป็นครอบครัวเดียวกันนะฮะใครที่อยากเข้ากลุ่มมาก็ทักไลน์ป๋ามาแล้วกันนะรับรองบันเทิงแน่นอนท่านผู้ชมแล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะครับกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะครับ แจกเงินรางวัลห้าร้อยบาทนะครับ นะท่านผู้ชมในกลุ่มมีด้วยนะครับใครอยากได้รับที่เด็ดแล้วก็ได้ตำราแล้วก็ร่วมกิจกรรมสนุกๆแบบนี้นะก็เรียนเชิญได้เลยนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ป๋าเท่านั้นท่านผู้ชมไม่เหมือนที่ใดในโลกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะหน้า YouTube นะครับกับกลุ่ม วี ไอ พี เนี่ยป๋าให้คนละตัวคนละอย่างกันนะไม่ใช่ให้ซ้ำกันนะฮะหน้า YouTube ป๋าให้สี่ตัว วี ไอ พี ป๋าให้ หกถึงสิบ ตัวไม่ซ้ำกับหน้า YouTube นะฮะบอลเยอะป๋าให้เยอะบอลน้อยป๋าให้น้อยแล้วก็ป๋าก็มีเพจใน Facebook ด้วยก็ฝากติดตามด้วยละกันท่านผู้ชมโอเคนะฮะ มาสรุปที่เด็ดวันนี้กันเลยนะครับสี่ตัววันนี้นะครับมาเริ่มที่ตัวแรกนะครับเมเชเลนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซอร์คบุสนะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่สองลูกครึ่งควบสามครับตัวที่สองนะครับลอร์ดเคาน์ตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกลาสโกเรนเจอร์นะครับหรือว่าเรนเจอร์ เอฟ ซี นะฮะคู่นี้ป๋าให้ต่อไปที่ลูกครึ่งนะครับ แล้วก็ ตัวที่สามนะครับไอยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดันดีนะฮะคู่นี้นะครับป๋าให้สูงไปที่สองลูกครึ่งควบสามครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับเฟเรนเซ่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทอนเดล่านะครับ คู่นี้นะครับป๋าให้ต่อเจ้าบ้านอย่างเฟเรนเซ่นะครับในเรทราคาปอปอครับจัดไปเลยนี่ก็คือสี่ตัววันนี้ท่านผู้ชมก็ขอให้ทุกท่านมีกำไรแล้วกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่ชอบนะครับในการวิเคราะห์บอลของป๋านะครับในสไตล์การวิเคราะห์บอลแบบนี้นะฮะแล้วก็รวมถึงใครที่ตามแล้วมีกำไรได้บวกนะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋าด้วยแล้วกันเนาะคอมเมนต์อะไรก็ได้ท่านผู้ชมพูดคุยกันหรือว่าถามนู่นถามนี่หรือว่าอะไรก็ได้นะฮะขอแค่คนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋าที่มีแรงทำคลิปแบบนี้ออกมานะครับทำคลิปนำเสนอนะฮะให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเกี่ยวกับการวิเคราะห์บอลนะครับการเจาะราคาน้ำเพื่อที่จะทำกำไรจากฟุตบอลท่านผู้ชม อ่ะสำหรับวันนี้นะครับป๋าคงต้องขอตัวลาไปก่อนเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามป๋าไว้ด้วยนะฮะสวัสดีครับ